ใครที่กำลังงงว่าทำไมเฟซถึงไม่มีอะไรแจ้งเตือนเกี่ยวกับ Facebook Protect เลย ต้องบอกกันนะครับว่าเหตุผลมันมี สอง แบบนะครับ แบบแรกถ้าเราตั้งค่าสิ่งเหล่านี้เรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องตกใจไปว่าทำไม Facebook ถึงไม่แจ้งเตือนให้เราไปตั้งค่า นั่นก็คือรหัสผ่านที่เดายาก การยืนยันตัวตน สอง ขั้น และการเปิดการแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบครับ ถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้แล้วก็ไม่ต้องตกใจและก็ไม่ต้องซีเรียสว่าเราจะโดนปิดบัญชีนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตั้งค่าเลยเลย แต่ก็ไม่มีแจ้งเตือนมานะครับ เหตุผลนี้นะครับอาจจะยังไม่ถึงคิวที่ Facebook จะส่งแจ้งเตือนมาให้คุณนะครับ และถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าตามที่ Face กำหนด ไม่ต้องตกใจไปนะครับว่าบัญชี Facebook เราจะหายไปเลยหรือเปล่า บัญชี Facebook เราเนี่ยเพียงแค่จะถูกล็อกชั่วคราวนะครับผม แล้วมันจะถูกปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราเข้าไปตั้งค่า Facebook Protect นะครับ โดยเราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ที่กดเข้าตั้งค่า แล้วกดเข้าไปที่รหัสผ่านและความปลอดภัย ถ้าใครที่ตั้งค่าแล้วก็จะไม่เห็นคำว่า Facebook Protect นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการยืนยันสองตัวตน การแจ้งเตือนการเปิด Facebook ต่างๆนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ตั้งค่าก็กดคำว่า Facebook Protect แล้วก็เริ่มตั้งค่าต่างๆ ได้เลยนะครับ